สกวาลใหญ่สิริทิติมาติเตโชเชยสิธิมหอิธิมหะกุณาริมิตาคุณญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณาสมัตถะสารค้าข่าวตัวรหัสตัวสมมาสัมภุดัสสะทวติสัมะฮะปุริสาระขนานุภาเวนะอาศิตายานุภาเยนชะนานุภาเวนะอัตุตระสะตัมังคารานุภาเวนะชะพันาราศิยานุภาเวนะ เกโตมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัทธะปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชะนุภาเวนะอิธานุภาเวนะภะลานุภาเวนะเยยรธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวาโรภูตาราธรรมานุภาเวนะ သံသေကမ္မခာလူပါဝေနအတ္တသမပတ္တိယာနုပါဝေနသရပ္ပိညာနုပါဝေနသတ္တယနနုပါဝေနသဘရယနနုပါဝေနသဗ္ဗညုတယနနုပါဝေနမေတ္တာကရုဏာမူဒိတာဝေခာနုပါဝေနသကပတ္တိနုပါဝေန นาตนาตยาสราณานุภาเวนาตุยห้งสักพะโรคาสุภุปัตถวัตุขัตโวมาณสุภายาสามินาสันตุสัพปะอันตรายาปิวินาสันตุสัพปะสังกปาตุยห้งสมิชันตุทิกายุตาตุยห้างโหตุสัตตวาสาชีเวนะสัมมันขีโกโหตุสัพพะทาอากาศสัพพาตวนาภูมิคังคามหาสมุทาราคากาเทวตาสาธาตุมเฮนุรักันตุ ภาวาตุสัพปะมังฆะรังนะขันตุสัพปเทวตาสัพพุทานุปาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเตปาวาตุสัพพมังฆะรังนะขันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมานุปาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเตปาวาตุสัพปะมังฆะรังนะขันตุสัพปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเต

ปิตังนานวาฆ่าเมียญาณปฏิกังแค่นาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติตีตังปะอินันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติยสังหิรังสังุปังตังวิธามนุภัฏรานเย ก็บ,บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง,ง่ไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆงให้ปลุกโป่งเถิดอเิวัคกิจจามาตัดังโกชัญญามะานังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังทารันเตนามหฮเซเนนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยเสยนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอภรรตตามาตังที่ตางตังเวพัทเทกะระตโตติสันโตจิกเตมุนีตตพระมุนีผู้สงบย่อมเนียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนินแหล่ส <c oughs> ิบเจอภินะหะปัจเวคาาะปาถาชาดาธรมโมมหีชะรังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรมโมมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มระธรรมโมมหิมรณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะรลาเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผัดพาจากของรับของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมมะสโกมหิกรมมะทายาโทกรมมะโยนิกัมมะปันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยางกรรมังกริสามีกาละยางังวาปะปะังวาตัสสะทายาโฮวิสามี เราจะทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินห้างปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิด